วิธีพันด้ามไม้แบดมินตันแบบบางเล็ก ข้อดีข้อเสียและใครเหมาะ การพันด้ามไม้แบดมินตันแบบบางเล็กเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการความคล่องตัวและความแม่นยำสูงมาดูกันว่าวิธีการพันแบบนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรและเหมาะกับใครบ้าง ข้อดีของการพันด้ามแบบบางเล็ก ความคล่องตัวสูง น้ำหนักของไม้เบาลงทำให้สามารถควบคุมไม้ได้ง่ายและว่องไวเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบตีลูกเร็วและต้องการเปลี่ยนทิศทางลูกได้อย่างรวดเร็ว ความรู้สึกในการจับ การสัมผัสกับด้ามไม้โดยตรงจะทำให้รู้สึกถึงสัมผัสของไม้ได้ชัดเจนมากขึ้นช่วยให้ผู้เล่นสามารถควบคุมแรงตีได้อย่างละเอียด เหมาะสำหรับมือเล็ก ผู้ที่มีมือเล็กจะรู้สึกกระชับมือและสบายมือมากกว่าการพันด้ามแบบหนา ข้อเสียของการพันด้ามแบบบางเล็ก การยึดเกาะน้อยกว่า ด้ามที่บางอาจทำให้มือลื่นได้ง่ายโดยเฉพาะผู้ที่มือเหงื่อออกมาก แรงกระแทก การพันด้ามบางอาจทำให้รู้สึกถึงแรงกระแทกจากลูกแบดมินตันได้ชัดเจนขึ้น ไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการพลัง ผู้เล่นที่ต้องการตีลูกด้วยพลังสูงอาจรู้สึกว่าด้ามบางเกินไปไม่สามารถถ่ายทอดพลังไปยังลูกได้เต็มที่ ใครเหมาะกับการพันด้ามแบบบางเล็ก ผู้เล่นที่เน้นความคล่องตัวและความแม่นยำ เช่นผู้เล่นเดี่ยวที่ต้องการตีลูกเร็วและหลากหลาย ผู้เล่นที่มีมือเล็ก การพันด้ามแบบบางจะช่วยให้จับได้กระชับมือ ผู้เล่นที่ต้องการสัมผัสกับไม้โดยตรง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความรู้สึกในการจับไม้ที่ชัดเจน สรุป การพันด้ามไม้แบดมินตันแบบบางเล็กเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ แต่ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียผู้เล่นควรพิจารณาถึงสไตล์การเล่นและความชอบส่วนตัวในการเลือกวิธีการพันด้ามที่เหมาะสม